สวัสดีค่ะพวกเรากลุ่มเยาวชนทีมลูกแดงวันนี้จะเดินทางไปที่ ราชภัฏสุรินทร์ค่าย Create Young Kid เราไปกันเลยบาย
สวัสดีครับ พบกับครูตังนะครับกับคลิปนี้นะครับพาทุกท่านมาในค่ายเยาวชน Create Young Kid นะครับมีน้องๆและเยาวชนจากที่ต่างๆมาร่วมกิจกรรมกันนะครับมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้แชร์ไอเดียซึ่งกันและกัน
นำเสนอกิจกรรมของแต่ละพื้นที่ที่มาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ ที่ทุกท่านเห็นอยู่นี้เป็นการนำตาราง หก ช่อง มาเขียนแยกโครงการ ใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่และได้ผลลัพธ์อย่างไรของแต่ละโครงการ
BanDeang ของเราก็มีแกนนำเยาวชนเข้าร่วมสองคนด้วยกันนะครับคือพี่อ้อมแล้วก็พี่หยกนะครับแกนนำเยาวชนของหลายๆทีมครับต่างมีความสามารถแสดงออกกล้าคิด แชร์ไอเดีย
จากโครงการของทีมของตนเองนะครับ
พี่โหนดหรือที่ปรึกษาเองนะครับนำความรู้นะครับมาแชร์ให้กับทุกๆคน
จำนวน ยี่สิบห้า คน ก็กระบวนการของอาจารย์
ภาคโครงการที่หนึ่งเป็นที่สามสิบคน
และที่สนุกที่สุดก็คือมีการเล่นเกมนะครับนันทนาการที่สนุกสนานนะครับ
และถือได้เลยนะครับว่ากิจกรรมแบบนี้ถือเป็นการละลายพฤติกรรมทำให้น้องๆทุกคนรู้จักกันได้อย่างรวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับ มีพี่นะครับสุดหล่อแกนนำเยาวชนมาเล่นดนตรีให้เราได้ฟังอีกด้วย ช่วงท้ายนะครับเป็นการสรุปความคิดรวบยอดของแต่ละกิจกรรมนะครับว่าจะดำเนินการยังไงต่อไปโดยมีพี่โหนดนะครับให้คำแนะนำของแต่ละโครงการสำหรับวันนี้พบกันเพียงเท่านี้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ค่อยประชุมมันมีมีมีประโยชน์มากครับประชุมครั้งแรกความทีมอะไรจะเป็นกิจกรรมต่อไป
พวกเรา ทีมลูกแดง